นี่ครับ สำหรับการแก้ปัญหาถังพ่นบ่มีไฟครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับว่าไฟมันมีหรือบ่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาชมถังพ่นยาครับ ว่าสั่งมาทางออนไลน์ว่ามันจะมีไฟบ่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ครับ คือสั่งมาใหม่ครับ ว่าจะใช้ได้บ่ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ บ่มีไฟแม้แต่นิดเดียวครับ เดี๋ยวผมจะเบิ่งว่ามันมีปัญหาด้านใดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวผมเบิ่งแบตมันว่ามันมีปัญหาบ่ครับ เดี๋ยวผมจะถอดเบิ่ง ถ้ามีปัญหาอีหลีก็แก้ไขแล้วครับ ซื้อมาใหม่ไฟบ่มีครับ แบบนี้มันก็ตั๋วขายกันแบบนี้ เพราะว่าซื้อทางออนไลน์ครับ ดีที่สุดคือไปซื้อตามห้างตามห้างเขาครับ ดีกว่า เพราะว่าจะได้ทดลองเบิ่ง อันนี้แบบบ่ได้ทดลอง ย้านใช้บ่ได้ครับ เสียเงินซื่อๆ ครับ เบิ่งว่ามันมีปัญหาด้านไหนครับ นี่ครับปัญหามัน สายหลุดครับ นี่ มันสายหลุด ครับ มีไฟแล้วครับ นี่ครับ ปัญหามันคือสายมันหลุดนี่ครับ ถ้าของพี่น้องเกิดปัญหาแบบนี้ ให้พี่น้องแก้ไขคือการถอดเบิ่งครับ ครับ คือเสียบใส่ใหม่ครับ นี่ นี่ครับ ปัญหาของมัน แก้ง่ายๆ ครับ ทีแรกผมว่าจะถิ่มเข้าป่าแล้วครับ ใส่ได้แล้วครับ นี่ครับ สำหรับเสียบสาย <coughs> แบตเตอรี่ที่มันหลุดครับ คือ นี่แหละ ที่ปัญหาที่มันใส่บ่ได้ครับ ก็คือมันสายนี่หลุดออกจากขั้วมันนี่ครับ ก็เลยใส่บ่ได้ มานี้ได้แล้วครับ นี่ก็ง่ายๆ ครับ ปัญหา ผมว่าสิถิ่มเข้าป่าเอาแล้วครับ ทีแรก <laughs> ว่าแต่ซื้อมาใส่บ่ได้ ได้แล้วครับ บาดนี้ใส่ได้แล้ว บังคับให้เขาครับ แต่ของเก่ามันคือแล้ว สำหรับการทำให้มันมีไฟคือเก่าครับ ใส่ได้ นี่ครับ สำหรับการแก้ปัญหาถังพ่นบ่มีไฟครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ว่าไฟมันมีหรือบ่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งครับ นี่ครับ มันเริ่มมีไฟแล้วครับ เพราะว่าไฟมันมีอยู่ แต่ว่าสายมันหลุดครับ แต่ก่อนผมจะเอามาทำนี่ คือบ่มีหยังเลยครับ พอเฮาเปิดขึ้นนี่สิบ่มีหยังครับ บ่มีไฟแม้แต่นิดเดียวครับ คือแก้ปัญหาได้แบบง่ายๆครับ ด้วยตัวเองครับ แต่ถ้าพี่น้องเจอปัญหาแบบนี้ ให้พี่น้องเบิ่งตามคลิปของผมนี่แหละครับ แก้ไขตามนี้แหละครับ ก็พอใช้ได้ดอกครับ เพราะว่ามันบ่ได้ตายครับ เพียงแค่สายไฟมันหลุดครับ จากขั้วหม้อแบตเตอรี่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ ถ้าพี่น้องเห็นแล้ว เบิ่งแล้วว่ามันมีประโยชน์ก็ให้พี่น้องแชร์บอกพี่น้องต่อไปแหน่เด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวสาระดีๆ มาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ